เจอบ่ากลางโค้ชัยเจอบ่าผู้ที่เฮ็ดเฮือนให้นะนาวบ่านอนกลางคืนไ่เแถานาวบ่าบ่านาวดอกบ่นาวเนาะบัวมันอุ่นเนอุ่นเนาะเอ็ดเอ็ดงานงามแต่ว่ามันน้อยไ่เแถาบ่ใหญ่ปันไดบ่ใหญ่กระจาบติ้วเดียว ได้ได้ได้ไมันงามเพืือนเลาคินเออที่ลูกคือร้านไปให้แฟนให้ยังกินน่องใหม่อกินน่องใหม่บ่เออนี่น่อใหม่โอ้คือบอกกินเลยกินแตแจวมันเพ็ดได้ไหมอ่ใส่เขามันมันมดเลยดล ยากินปลากระป๋องอยากกินปลากระป๋องบ้ปลาปลาทอมดูเขากินมอาตอ่ามอ่ะอยำกินฮะ ไม่ไม <May>, ่ชมเชยดีใจสบายดีได้จับขาจับโบนน้องใส่าขาวก่อนโอ้อ่าจับหน้ามันยาตะกอเอจุดนเวาจับที่จับขาจับดวกข่าวก่อนนิบหมก่อนาจับบนขาก่อนาจับ่จับขาสบายะดก ด้วยกับตะกี้ตะกี้ตะกี้ักหาจับบุรชมเชยดใจม่แหงม่แหงดด้สาธุนะับอท้าโอ้ับตะกี้ตะกี้ชมเชใจนม่แห้งด้ได้นเอาหนีเงาก็ต้องมาเรงอาหการ เรียงกันตาอนอกมันก็มองลิ้นกินยาวบ่ามันเอาอย่างตะกี้ตะกี้ตะกี้เสมอจับหาตาโบสบายสะดวกได้ทางนี้จับตะ บทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุครุสุขคนพี่น้องเนะาะท่านในลาวและก็ต่างประเทศนะก็ยินดีตอนรับเข้าสู่สองเบาเจ็บคือเก่าพี่น้องเนาะตอนนี้เบาเจ็บก็ได้เดินทางมาฮอ,อดบานตอกสมิงเมืองลำมามแปงเซก,กองพี่น้องเนาะไปหาใเท่าตาบอดพี่น้องเนาะเพราะว่ามียาแล้วก็มีงบจำนวนหนึ่งนาะให้ไปซื้อข้าวพี่น้องเนาะมันจะว่าออกไปเบิง่งไปสมกลมกันเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าอายผู้ที่ดูแลไม่เท่าหันกับอายุพี่น้องเนาะจะเป็นต้องได้ทาพี่น้องเนาะโอเคแต่ว่าไปเบิง่งไปโซนกันเลยพี่น้องไป <c oughs> ยังอยู่พี่น้องเนาะ <c oughs> อ่ะก็ะสบายพี่น้องนะสบายดีเด้อไม่เท่าเด้อสบายดียดยดเฮิตยงังม

ลูกมีอยงลมีลูกหลานบทันในเมื่อบานตอบอผู้ดูแลแม่เท่าอันไปใช่เลยยังผู้ที่เบึงแยงแม่เท่าอันเข้าไปใส่อยู่ให้อยู่ให้บ่ลูกหลานอยู่ให้อื เจอลูกบ่นี่นี่นี่เจอว่าเจอบ่กลางก็ใสงเจอบ่าพู้ที่เฮ็ดเฮือนให้นะหนาวบ่นอนกลางคืนนะครับนหนาวบ่บ่หนาวดอกบ่หนาวเนาะบ่มันอุ่นเนลย <c oughs> อุ่นเน, <c oughs> นาะเผ็ดอผ็ดงาม แต่มันน้อยไม่เท่า <c oughs> บนใหญ่ปัน,ดนไดบุใหญ่ขยาเดียวเด้อเด้ด้แค่น,นมันงามเลนเราคิดขอดี่ลูกพี่ลานไปให้แฟนให้งางาให้กิ <c oughs> นนอใหม่กินน้องใหม่บ่เออน้น้อใหม่ <c oughs> คอ,อ,มอคือบกกินเลย กินแต่แจวมันเผ็ดได้ไหมเถวใส่เข่ามันมัน,มนมเบิดล<น>เลยเบิดเลยอ่าทาลูกเด้อไปซื้อนกินไห่ยินบ่อเออ,อข่าเบิดเล้วพี่น้องกินเจ๊หนามไยัเข่าสมีมแล้วเขากินอมออืม,อม,อม บอสบายคือกันไม่เท่าเอ้ยบอสบายคือกันลูกหลานก็บอสบายเฮ้าเจ็บตาละบ่ไม่เท่าเออมันเจ็บเลยเจ็บบ่มันหายมันแอบมันหอมโอ้โอ้ช่องเปียกเลยตกยุดก็กลิ่นได้มักเผ็ดนี่บ่ออ๋อเข้าเบิดและเข้าเบิดแล้วบ่ จ็หน่อยที่ออกไปซื้อข้าวพี่น้องเนาะสืบมามาสือปลากระป๋องอะไรก็อยากกินปลากระป๋องบ้างปลาปลาช่อมปลาช่อมติดยากปลากระป๋องปลากระป๋องก็ยากอีกตอนเลยจิตทอดเดลูกหลานี้มาได้ได้ได้ จังได้เด้บาดนี้เข้ากระเบิดเลยกินแต่แจวนี่เออนี่างไม่หน่อยนังไม่หน่อยอิ่มอยู่บ้าไหมครับอิ่มบ้าอิ่มธรรมดาอิ่มธรรมดาอ่าท่านางอิ่มธรรมดาแสดงว่าบุตรบุอิ่มแบบว่ากินแบบว่ากินเพื่ออยู่พี่นองเนาะ cho nên sẽ ao ya hại, ăn bò, ya ya đi, chớp ta này, ăn bò. Nó cứ mệt, nó ăn bò ya ya. Ya mới đi à? Bò ya sẽ ao mày. Nó bê ao gì? Mì mì ya này thong hao. Nó bê lẫn nào à? Mấy ao hay? Nhận nhận miết ốc บ่เข um> ้าใจกันและบ่เข้าใจกันและแล้วยังก็บ่แม่นบ่เอาอีกอันนั้นยาอยาเฮาเนี่ยสิเอาให้แม่นะเฮาซื้อยามาให้นี่น้อยบ่นี่ลายลยน้อยเอ้ยข้าวซํานี้่ํากินคาบเดียวก็พอแล้วเพราะว่าเฮาได้สงข้าวสารแล้ว สังขาสานสังไครสัมมาี่น้องเนาะ,ะยังสกินบ่เข่าไม่เท่ายัางบ่ยังสกินบ่เข่าเนี่ยดูว่าอิ่มแล้วใส่ขนจะอิมอะอ่มแน,น่บ่แน่เอาถ้วยไว้ไม่เท่าไปใส่ถ้วยเจา้า เสื à, à, <c ười> ้อน้ำตุบหน่นนไกินจักเทื่อหน่กันงมยาได้คือบงโอเราแกะเนบ่ได้าบ่ไดู้อ้าวหมทันล่างเลยถ้วยนี่เอาล่างแล้วแต่ว่าเอาเอื้อยล่างให้นี่ใส่นี่เอ้า บาดน,นี่แกโบเป็นแล้วบาเจ็บแบบนี้นี่โบผ่าเพิ่นก็มีนี่อยู่หฮนมีวะมีผ่าบ่แม่เทา,เ,าเปิดง่ายด้วยช้อนนี่แต่เฮาอบอกมีช้อนไปนะโ <c oughs> <c oughs> อ้โอ้ไม่ก oh oh อดไม่กอดออกมาไม่เทานี่จะนั่งอยู่นี่ไม่เทา ออกมาไหมเท่านี่จะนั่งทางนั่นไหมเท่าตาไม่ขวานี่หยับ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 ,ยบไปทางนี้หยับมานียหยับมาอมอ,มอยู่หันแล้วโดย่ <c oughs> ยายใจหลายๆเลย เอาบุญน้ำกันพี่น้องนะปลาปองนี่เปินว่าจะกินปลาปองพี่น้องนะแม่นไหมม,มาตลอดปากก้อนไ่ท้าปาก้อนยังไงแม่นปลาเจ็บไปน้ำกันนี่แยเลยกับปลาเจียน สบายโนี้บอทันแล้วใหผลไปทั้งเนือแล้วนี่ปอนอว่าสกินเองไงบอมั่นใจเลยให้ลูกป้อนบอรือว่าสกินเองบอกกินเองกินเองบอ <c oughs> อ้าวเขาอ๋อกินฮะ นี่นี่นี่ขอนั่นไหนสิปอนยังบม่ยอมกินกินไอ้เจ้าปอนนี่ก่อมาสิป่อนไห้อูีเรียบอ អ្ហាអាប៉ាក់เด้อអឺអ្ហាអឺគេនឆ្ងាញ់ប้อครับបងកត់ញ៉ាំសាក់បងកត់តាដាក់ហឺចាក់សើវ៉ាដើរណៃទេមិនថាអីប៉ាក់កូនប៉ាក់កូនប៉ាក់កូនតនេះកូនអឺអឺខ្ចោខ្ចោអឺ นะบ้เจ็บบ้าล่างมือครับว่าล่างแล้วไปน่เอ้าอ้าปากไวอ้าปากอ้าปากไว้อาเวอร์ไว้อืม แซบบ่ามา่ชอบแซบแซบบ้าบ้านบนนอนนอนติดอยืนนี่เลยบ่ปบ้าจังพี่น้องนะมันมีมันบนหนุ่มเลยพี่น้องนะข้ะาวกระฮ็ดอันนี้ก็สุดความสามารถทเลยพี่น้อง <c oughs> <c oughs> นี่เราเจ็บกับไอ้เพิ่นเฮ็ดมือนั่นแหละจากอันนี้ก็มายาม <c oughs> สีอาหารให้แม่เพื่นอนกอนจะหน่อยทางหานเขามาส่งข่าวพี่น้องโอ้สึกว่าทางนี้แกแพงเติบพี่น้องเนาะเขาเขาซอมหนึ่งนะเ็ดแซนหาหทางบ้านเท่าในหกแซนหกแซนป่ายหกแซนหาลื่นกันอักแซนหนึ่งคนเหมือนขาวาเขางามเยอะเบิง่งยอะเขากิน អឺតោះទៅមើលមើលឆាតញ៉ាំអូមើលតោះអឺអឺអាយ៉ាំញ៉ាំฮะ

ไก่ขึ้นมาเนาะอ้าอาปากเด้ออุ้มแซบบ่แซบอีกแล้วทานอีกแล้ววจุ๊บไกลเขา่ากะยะละไก่เขา่เขาก็ยาะไกลหน่อย Dá lại <laughs> cá già lại. <laughs> cá già lại <laughs> cá già lại. นอนติดในแล้ว <Mits> พ <stumbled lioncito> ี่น้องน่าจะเจ็บหลังเด้อพี่น้องยังบ่แม่เจ้ายังบ่บ่เอาบาดนึงบาดนึงบาดนึงเอาอ๋อเกินเอ้อๆๆอือ พอป่ะ <c oughs> มัดไหว้เด้อเขานะอือขาวก่อนกินนนำก่อนกินบ่สีนาาห <c oughs> <c oughs> นำไหมนี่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 อะอะ

่ะอันนี้หนาเสียเ บากไปเพื่อนเพื่อนอะเอาตีนตีนต,น,ตน,นตีนยังเอาหงอาหงอยตีนตัวเมินตีนมือมือมือตรงนี้มือมือเอาเมื่อได้จุกน่อแปลวว่าูกอะไรอ,อ,อะไร <c oughs> อ้อนับอยนบผู้เดียวมุยมุยอน้ไหนใหม่ใหม่ผู้ชมเชยดีใจสบายดีเด้อรากาจบงนองตัวฮาก็โอ้อ่ารับหน้ามันยาวตกอลเอี่เหอี่ยอใหญ่ๆรับกาจับบายตัว นิบใหม่กันจับหาจาบนจัฝากันจัจับ่าวที่หาจาสบายสะดวกได้จับกี้จกี้กี้จับหาจ่าบนชงเฉยดีใจมีแห้งมีแห้งได้ได้สาธุไจับาี้จกชใจนี่แหได้ได้ได้ เอาเห็้องมาแหงแหงกันแหงกันตานกมาดมวังลิง้อนอยยางตะกี้ตะกี้ตะเมอัาบไปวกด้้้ด้ด้ชาถุเดอาดาบเเด็มาละ รถเดียวรมาแล้วรถมาแล้วพี่น้องนะมาไซกับฮัม่นรถเข้ามาส่งเข้าโอเคความพีน่น้องนะรถก็มาแล้วพี่น้องนะมาเจ็บกัสิจบคลิปอยู่บนนี้เลยโอเคความพี่น้องนะ